ครับพี่น้องหมอลำเรื่องต่อก่อนทำนองขอนแก่นหมอลำศิลปวัฒนธรรมหมอลำร่วมสมัยกับหมอลำใจเกินร้อย นะครับมาฮอดจอดถึงแล้ว มื้อแลงเบิงฟรีครับพี่น้องชมฟรีนะครับที่บ้านดงมะไฟตำบลดงมะไฟอำเภอทรายมูลจังหวัดยโสธรนะครับเป็นงาน ส่งท้ายเนาะส่งท้ายทางยโสธรเด้อบัดนี้อีกโดนเติบนะครับจังเมื่อขึ้นยโสธรมาล่ำให้พี่น้องได้ฟังได้เบิงใหม่นะครับ หลังจากมื้อนี้เฮาล่ำอยู่บ้านดงมะไฟทรายมูลยโสเรียบร้อยแล้วมื้ออื่นเฮาสิเดินทางไปทำการแสดงต่อที่ อำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นนะครับแล้ววันที่1สิอวยขึ้นมาอยู่ที่รัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์เด้อพี่น้องนะครับสวัสดี13ท่าน พี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้บอนนท์นำเด้อนะครับเพื่อให้พี่น้องเขาได้เตรียมความพร้อมนะครับในการเดินทางสนามกว้างขวางครับมื้อนี้บ่ได้แคบคือมื้อคืนนะครับจุคนได้ประมาณ 20,000 กว่าเนาะสนามโรงเรียนบ้านดงมะไฟ นะครับเพิ่นจัดระบบระเบียบให้แม่ค้าออกไปอยู่ทางนอกเบิดแล้วเหลือแต่สนามโล่งๆเนาะ มาปูสาดเด้อนะครับผู้ปูก่อนได้เบิ่งทั้งหน้านะครับผู้ปูสาดได้เบิ่งทั้งหลังนะครับ สนามดีมากค่ะบาวนนท์แมนครับสนามดีอีหลีนะครับมาเด้อพี่น้องนะครับ คืนนี้ทำการแสดงสอดแจ้งเด้อพี่น้องกับเวลาปกติเวลามาตรฐาน 21 นาฬิกา กับบ้านดงบักไฟอำเภอทรายมูลอำเภอทรายมูลนี่เป็นตำนานอันนี้เด้อตำนานอันล้ำกลางน้ำเนาะถ้าผู้ใดเบิ่งคลิป ก่อนหน้านี้นะครับล้ำกลางน้ำหนึ่งเข่ากลางน้ำน้ำท่วมว่าซั่นบุญบังไฟเพิ่นนะครับสะออนเพิ่นคนเบิ่งกระบอนนี้นะครับ บ่โน้นมื้อนี้สนามกว้างคักเนาะแม่นครับสนามกว้างกว้างพี่น้องเตยลงไปเดาลงไปปูพรมอย่างดีบ่เจ็บฮอดดาก ห้องน้ำก็เปิดเป็นว่ากอกสีฟงนะครับเจ้าภาพเจ้าการเจ้างาน เพิ่นเบิ่งเพิ่นแย่งดี อีหลีนะครับ คนเยอะบอคนหลายครับงานฟรีคนหลายอยู่แล้วพี่น้องงานเสียบัตรคนสีน้อยคนหลายครับมื้อแลงเนาะ เมื่อคืนคนหลายนะครับเต็มเข้าบ่ได้ติดโบสถ์ติดศาลาติดกุฏิเจ้าอาวาส มื้อนี้บ่ติดหยังเลยบรรยากาศ สวัสดีแม่เลื่อนด้วยนะครับ เตรียมพร้อมเด้อนะครับสายมวลสายเมาสายเดาสายฟ้อน ที่บ้านดงมะไฟตำบลดงมะไฟอำเภอทรายมูลครับมื้อนี้จังหวัดยโสธร เอามาส่งถ่ายส่งทางก่อนสิเมื่อไปทางขอนแก่นแล้วก็สิอวยมาทางรัตนบุรี อีกโดนเติบจังได้มายโสเนาะอีกโดนเติบจังได้อวยมายโสธรแล้วก็งานฟรีก็หายากมื้ออื่นเป็นงานเก็บบัตรเพิ่นว่า สนามกว้างขวางพี่น้อง สวัสดี100ท่านครับ เมื่อคืนสนามแคบแม่นครับ เพิ่นก็อยากให้โฮมบุญกฐินเพิ่นพี่น้องเอาจักรยานให้แน่ผู้บ่าว